สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพาไปดูลูกๆของเรานะจ๊ะ <laughs> ลูกๆอะไรเอ่ย ไปดูเบิ่งบักพริกจ้ะทุกคนค่ะ ว่าเป็นจั่งใดหลังจากที่เฮาเปลี่ยนกระถางไปเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิลงไปในแบบนี้เลยจ้ะ <laughs> น่ากลัวบ่ทุกคน เปิดไฟก่อนทุกคน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าปลูกพริกจั่งใดเนาะ ปลูกของใต้ดินเลยจ้ะ เห็นไหม ออกมาอย่างนี้เลยจ้ะ <laughs> โอ้ย เมืองลับแลของแมวเหมียว แล้วก็ผ่าน ตัวปรูจ้ะ ตัวปรู เล่นพูกันบ่จ้า เราก็จะลงมาข้างล่างของใต้ดินเด้อทุกคน มาดูลูกๆของฉันกัน พี่น้อง เปิดไฟก่อนเนาะ อันนี้เป็นกระถางที่เราซื้อสั่งมาเนาะ สั่งมาเปลี่ยนกระถางค่ะทุกคน อันนี้เพิ่งเพาะไปเมื่อวาน นี่มาดูกัน วันนี้ต้องรดน้ำแล้วค่ะทุกคน ปื๊ด สดใสสดชื่นค่ะทุกคน ก็เรามาอัปเดตไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน เปลี่ยนกระถางเสร็จแล้ว ดูแขนงของน้องค่ะทุกคน เป็นไง แตกกิ่งก้านสาขาหลายหลายทุกคน พุ้น พุ้นด้านหลังดูดิ เอ้ย งามงามค่ะทุกคนค่ะ ปลูกทุกวันดูทุกวันก็ยังชื่นใจทุกวันพี่น้อง สะออนแฮง เฮาก็สิมาอัปเดต อันนี้เป็นพริกรุ่นที่สองนะ ยังไม่เปลี่ยนกระถาง ยังเล็กอยู่เลยทุกคน โอ้ย งาม อัปเดตค่ะ อัปเดตผักเผือกของแมวเหมียวจ้ะ อันนี้ยังไม่งอกเลยทุกคนเห็นไหม ยังบ่งอกเลย อันนี้ก็เป็นเบซิลของฝรั่งเนาะ สวยบ่จ้ะทุกคน เหมือนต้นไม้เหมือนไอ้ไส้ดัดเลยนะทุกคน พุ่มน้อยๆ เอาเปาะแอะแปะน่ารักชะมุชะเม็งจ้ะ นี่ข้างล่างก็นี่เป็นโหระพาที่เราเด็ดยอดจ้ะ มื้อนี้มาอัปเดตผักลูกๆของแม่เหมียวจ้ะ โอ้ย งามแฮงค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งในตู้อีกตู้หนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตู้หนึ่งเนาะ ที่เราเพาะไว้ อันนี้ก็จะเป็นตู้เพาะต้นกล้าอีกต้นหนึ่งเนาะ นี่พี่น้อง ประตูพระอบ อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะทุกคนนี่ แต่ด้านในนี่เป็นรุ่นแรก ไปซื้อดินก่อน ดินปลูกยังไม่มาเนาะ ก็เหลือ น่าจะ 10 กว่าต้น อันนี้เป็นรุ่นที่สองค่ะ อันนี้ก็รุ่นที่สอง เป็นไงพี่น้อง สวยงาม เดี๋ยวเรารอพักหนึ่งแล้วเราค่อยมาเด็ดยอดเขา ถ้าเด็ดยอดเสร็จแล้วก็จะอยู่ในสภาพนี้ค่ะทุกคน ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะ แขนงก็จะแตกแบบนี้เลย อุณหภูมิในนี้อยู่ที่ 23 24 องศานะ สวยงามค่ะ นี่ละจ้าพี่น้อง <laughs> ของแมวเหมียวจ้ะ ที่พี่ๆ ถามว่าแมวเหมียวปลูกหม่องใดจั่งใดเนาะ เห็นบ้านบ่หลังใหญ่เนาะพี่น้อง ห้องใต้ดินจ้ะพี่น้อง ห้องใต้ดินจริงๆ เลยนะ นี่เห็นไหม ข้างล่างก็เป็นท่อเทอเนาะ อันนี้เป็นตู้ที่เราเพาะต้นกล้าเนาะ อันข้างล่างก็เพาะต้นกล้า อันนี้คือสามชั้นที่แมวเหมียวทำไว้เนาะทุกคนเห็นไหม สามชั้นอาจจะดูไม่เยอะ แต่มันก็เยอะนะ สำหรับเราที่แบบเพาะต้นกล้าไว้กินไว้ใช้เองเนาะจ้ะทุกคนค่ะ นี่นะจ๊ะพี่น้องค่ะ ว่าแมวเหมียวเพาะต้นกล้าแบบไหนอะไรยังไงจ้ะพี่น้องค่ะ ทุกอย่างมันก็ต้องมีต้นทุนเนาะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาอยากเฮ็ด เพราะว่าอยู่นี่มันบ่เหมือนเมืองไทยค่ะพี่น้อง อากาศมันหน้าร้อนพู้น เดือนนี้เดือนมกราก็รอไปอีก 2 ถึง 3 เดือน น่าจะ 3 เดือนพู้นละ เดือนมีนาถึงจะเริ่มเอาต้นกล้าออกไปปลูกข้างนอกได้ บางเทื่อบางปีอากาศหนาวเร็วก็อาจสิได้ออกไปเร็วนะคะ แต่บางเทื่ออากาศร้อน แต่บางเทื่อนำยามคืนมันติดลบ มันก็เฮ็ดให้ต้นไม้ของเฮาเนี่ย มันอยู่บ่ได้จ้ะทุกคนค่ะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ต้องลงทุนในการเพาะปลูกแต่ละครั้งค่ะทุกคนค่ะ มันต้องมีหลายอย่างเป็นองค์ประกอบ ดิน น้ำ อากาศสำคัญค่ะพี่น้อง ปุ๋ยเฮาก็สามารถซื้อจากร้านค้าได้เนาะ เป็นดินปลูกค่ะทุกคน ตัวนี้ค่อนข้างสิแพงแหน่จักหน่อย แต่ถ้าเริ่มใส่กระถางแบบนี้แล้ว เฮาอาจสิซื้ออีกแบบหนึ่งมา เพราะว่ามันสิแบบ สารอาหารก็จะน้อยลงเนาะ อันนี้มันก็สิแบบมีสารอาหารในดินอยู่แล้ว พอ pH มันตก มันพอดีเนาะ ถ้ามัน pH ในดินมันตกมาก เฮาก็เริ่มวัดเนาะ วัดดิน แล้วก็เฮาจั่งเพิ่มปุ๋ยเข้าไปในน้ำ ตอนเฮาหดน้ำจ้ะทุกคนค่ะ บ่ซั้นพริกเพิกเฮานี่ คือสิบ่สมบูรณ์ คือขาดธาตุอาหารต่างๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ทุกอย่างมันมีต้นทุนการปลูกการเฮ็ดค่ะพี่น้อง เมืองหนาวเนาะ ถ้าเฮาสิรอฤดูกาลปลูกพู้น มีนาพี่น้อง มีนาจั่งสิได้เริ่มเอาออกปลูก เพราะว่ามันกะเฮ็ดให้มันเสียเวลา หลายคนเป็นปัญหาคือปลูกพริกแล้ว ปลูกมะเขือแล้ว กำลังสิได้กินหมากบัดหนาวนะจ๊ะพี่น้อง มันบ่ทันกินจ้ะพี่น้อง มิฉะนั้นแล้วเดือนธันวาเริ่มเพาะต้นกล้า แนะนำว่าควรสิเพาะบักเขือกับบักพริกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบักเขือกับบักพริกน่ะเฮ็ดให้เขาต้นใหญ่ไว พอฮอดฤดูกาลเอาออกไป เฮายังมีโอกาสได้กินพริก กินหมาก กินหน่วยจ้ะทุกคนค่ะ ก็ลองเฮ็ดไปจ้ะพี่น้องค่ะ เพื่อแบบเป็นแนวทางเนาะ แมวเหมียวกะเพิ่งหัดสังเกตมาจากกะของปลูกข้างนอกแล้ว แล้วกะเบิ่งจากหลายๆ คน กะประสบการณ์โดยตรง ก็เลยอยากลองปลูกเร็ว เพาะเร็วมากขึ้นนะ พุ้นละอีกประมาณ มีนาจั่งสิเพาะผักที่ประเภทกินใบ แล้วก็เป็นเถาจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ปลูกอันนี้ไปก่อน พริกกับมะเขือ ลองเบิ่งนะจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางให้หลายๆ คนเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่เขียนคอมเมนต์ไว้ถามมาเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ บ๊ายบายจ้า